อ่าหลีกทางหลีกทางก่อนนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่และช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ ตอนนี้เกิด อ่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะมาคุยกับลุงนะครับนะเหมือนลุง โอ้โห มาฟังนะครับ ฟังจากปากลุงนะฮะ
เอารถผู้ใดนี่ครับผม
รถพ่อเฒ่า
ก็อย่างล่มรถคนนี้ครับ
สวัสดีครับไอ้ ครับผมพี่พันธ์นะฮะ บอดี้ล็อกอันนะไอ้หมุนหมุน หมุนขาข้างล่างมั้ง มารอฟังลุง พูดนะครับ
นั่งรอฟังลุงนะคะ
ข้างหน้านั่งข้างหลังยืนครับ
ข้างหน้านั่งข้างหลังยืน
นี่ตัวย่อเลยนะ
สปทส
ปทส
สปจุดทสจุด
ตัวเสือนะ
ค่ะ
สปทส
ยอมไม่จ่ายยัง
สปทสนะ
สปทสน่าจะย่อมาจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องนะ
จังหวัดมุกดาหาร
สปทส
ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะครับ ผมก็ยังไม่ได้อ่านว่ามันเป็น ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ที่รู้คร่าวๆก็คือทางนะครับ สำนักงานเนาะสปทสนะครับ นะครับโดยที่ทาง หัวหน้านะครับหัวหน้าหน่วยงาน ของ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาตินะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ท่านขอความร่วมมือกับยูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่บ้านลุงพลนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบท่าน หรือยี่สิบคน นะครับช่วยกันไป นะครับดู ดูแลป่าเนาะดูแลป่าไม้ ดูแลป่าไม้ ถ่ายทอดเรื่องราวการปลูกป่าไม้ ที่วัดป่าริมทาน ใครรู้จักไหม
ใครรู้ค่ะ
ใครใครไม่รู้จักวัดป่าริมทาน ใครที่ยังไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ ไปทางไหนลุง
ที่อาจจะไม่รู้นะคะ
ไปทางนั้นหน้าพี่ดอนเด้
อ๋อ ทางนู้น
ถามหน้าพี่ดอนเด้
อ๋อ ครับครับ
เข้าไปข้างในสวยมากนะครับป่าสวนยางนั่น
นั่นแหละ ตรงข้ามกับตะยินขาย
ครับ
อดิศรได้ไปดูหาตะยินป่ะ
ไปไปอยู่ครับวันนั้น
ฟ้ามือครับ
ครับวันนั้นไปกับพี่มานาครับเข้าไปสปทส
บาทเลยที่นี่นะ
คนตาเป็นความที่ยี่สิบบาทมีเยอะซ่าบาทเอิ้นว่าได้ยังกันนี่
ก็เดี๋ยว วันที่นะครับ วันที่สิบหก
สามสิบกันยา สามสิบบาท หนีบเอาไปขาหนีบ
เอาให้เอาแท่งยี่สิบห้าบาทไหมแท่ง
แล้วแบ่ง
วันที่นะครับวันที่สิบหกกันยา สิบหกกันยานะครับสิบหกกันยายนสองห้าหกสี่ณวัดป่าริมทานนะครับ บ้านป่าไม้นะครับ บ้านป่าไม้นะครับ รายละเอียดนะครับรายละเอียด บุคลากรจิตอาสาและบุคคลอื่นๆนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับเข้าร่วมจำนวนห้าสิบคน
โอ้
สร้างเครือข่ายและปรับปรุง ภาพลักษณ์การบังคับใช้กฎหมายนะครับว่าด้วยการป่าไม้ที่มีต่อ ประชาชนอย่างเป็นธรรมเท่าเทียมเพิ่มประสิทธิภาพ การป้องกันรักษาป่าโดยภาค ประชาสังคม นะครับมีส่วนร่วมตามหลักบวรนะครับบ้านวัดราชการ และมั่นคงยั่งยืนนะครับอันนี้คร่าวๆ เดี๋ยวผมอ่านแล้วจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ
รู้จักลักษณะการอ่านตายาว
นะครับเสื้อนะครับเสื้อผ้าที่จะใส่วันนั้นนะครับ เสื้อเป็นโทนสีขาวเหลืองมะฮ่อมนะครับเสื้อ
สามแบบนะ
ขาวเหลืองมะฮ่อม
ครับขาวเหลืองมะฮ่อม ส่วนกางเกง
สีดำ
เป็นสีดำนะครับ
กางเกงสีด
ใครจำไม่ได้มั้งครับ
ำขาวมะฮ่อม
เสื้อจะใส่เสื้อขาวก็ได้ใส่สีเหลืองก็ได้ใส่เสื้อมะฮ่อมใส่เสื้อผู้ไทยเราอ่ะ
ยี่สิบกว่าคนแล้วช่วยกันจำก็จำได้นะ โทนนะครับขาวเหลืองมะฮ่อมนะครับจะเป็นเสื้อ กางเกงเป็นสีดำ
ใช่ใช่
นี่แหละเหมือนพี่รัชนี
เสื้อเชิ้ตได้ไหมครับผม
เสื้อ
นี่ขาวก็ได้ นี่พี่นี่แหละขาว
อย่างที่พี่ใส่
จราจรก็ได้นะ
ที่เมื่อวาน
เหลืองที่เราใส่ประจำแบบเสื้อเนี่ย
ขาวเหลือง
คอปกนี้ก็ได้นะ
เสื้อเสื้อที่ผมใส่เมื่อวานนี้ได้ไหมครับเสื้อเหลืองขาว
โทนขาวแล้วกันนะ
ขาวเหลือง
ขาวเหลืองมาห้อมเสื้อมาห้อมกับเสื้อสีฟ้าๆแบบพี่รัชนีใส่นะ
อืม
ได้ไหมยี่สิบคน
ได้
ได้
ถ้าถ้าสมมติมี
สิบหกกันยา
ไปเกินกว่านั้นเหรอครับ
ฮะ
ก็ได้
ที่
สิบหก
แต่ ยูทูบเราอยู่ถึงยี่สิบคนไหมอ่ะ
ก็ถ้าอยากไปก็ไปร่วมกัน
เยอะกว่านั้นก็ได้ครับ
ให้ชาวบ้านไปร่วมด้วยก็ได้
อะไรหัว
ชาวบ้านที่เป็นจิตอาสา
ยูยูทูบต่างถิ่นยี่สิบคนก็ยูทูบไทยบ้านอีกสามสิบ ห้าสิบพอดี
จะเป็น YouTube ของบ้านยูทูบเบอร์คนไหนก็ได้ ที่มีจิตอาสาร่วมโครงการนะครับ เป็นการไปประชุมนะครับ เชิงปฏิบัติการ ไปที่วัด ป่าริมทานนะครับ เป็นวัดของพระอาจารย์แบน นะครับ ถ้าใครรู้จักนะครับ เคยไปโรงพยาบาลพระอาจารย์แบนไหมครับ ไม่เคย
อยู่โคกศรีสุพรรณใช่ไหมครับ
ภูพาน
สกลภูพาน
อยู่ภูพานโอ้
ทางไปสมเด็จ
อำเภอโอ้ครับผมนะ
เป็นโค้งปิ้งงูเข้าไปนะ
ครับผม
อ่าคำเพิ่มป่ะ
คำเพิ่ม
อำเภอ
สามข้อคำเพิ่มนะ ก็ ใครที่จะไปวันที่สิบหกนะโน้ตไว้นะครับ โน้ตไว้วันที่สิบหกแต่ไปที่วัดป่าริมทานนะครับ
ไปเองครับ
ขอให้ไปแบบ สุภาพ เรียบร้อย ไม่พูดจาเสียงดัง นะครับ ทางวัดก็จะเข้มงวดมาก เป็นวัดป่าริมทานนะครับ สมัยก่อนเมื่อตอนที่ผมไป พัฒนา ทำความสะอาดปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ต่างๆ ตอนที่เราทำงานเราก็ทำงานแบบเงียบๆครับต่างคนต่างทำ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มานั่งฟังพระอาจารย์พระอาจารย์แบบท่าน พูดธรรมะให้ฟัง ทุกคนจะเงียบหมดครับไม่มีใครเสียงดัง นะครับวันนี้ไปให้เงียบ นะครับสุภาพเรียบร้อยนะครับสำรวมนิดนึงเอาง่ายๆนะครับ ไปกันได้ไหมครับ
ไปได้
ไปได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดแล้วผมจะบอก นะ เจ้าก็ ครบหมดหรือยังใครถึงแปดหรือยังยังไม่ถึงแปด
ยังไม่ครับ
มาทางสายน่าจะยังไม่ถึงขึ้นมา
อย่าไปตัดเยอะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มาเอา
ครับ